ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตก ห้วยหลวงนะครับ ครับสุดยอด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เราจะไปที่น้ำตกห้วยหลวงนะครับอยู่อำเภอนาจรวยนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองอุบลนะครับประมาณ สองชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับไปไปกันเลยฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ขี่มาถึงนะครับทางเข้า อุทยานแห่งชาตินะครับภูจองนายอยแล้วนะครับนี่ เราก็อีกสิบนาที จะถึงน้ำตกห้วยหลวงนะครับ โอเคครับไปลุยกันต่อครับ สวัสดีครับ กี่บาทครับผู้ใหญ่
วันนี้คนวันนี้เที่ยวฟรีค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูป หลังจากที่เราขี่มาสักพักครับเราจะเจอแยกนะครับน้ำตกเลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปจะเป็นแก่งกะลาแก่งกะเลานะครับ โอ้ดูจากคน แสบ โอเคครับ ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ภูจองนายอย แล้วก็ที่นี่จะเป็นทางลงน้ำตก ห้วยหลวงนะครับ อันนี้บริเวณลานจอดรถนะครับ เราไปลงกันเลย นี่ นี่ครับ ดูฮะรองเท้าที่จะใส่ลง มีร้านค้าด้วยนะครับใครจะกินอะไรนะฮะ นี่ฮะทางลง อันนี้เดี๋ยวเราจะจะไปดูจุดชมวิวกันครับ ฝากเก้าอี้ไว้ก่อน เราแบกเก้าอี้มาด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปชมวิวกัน อลังการมาก ดูครับโน่น เราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ ว้าว ตอนแรก เขาบอกว่ามีน้ำนิดเดียวนี่คือน้ำนิดเดียวนะ ไปกัน ผมต้องแบกไอ้เก้าอี้เนี่ยติดตัวไปด้วยเนี่ย เนี่ย นึกถึงตอนขึ้นไว้เลยครับ ตอนขึ้นนี้สปอนเซอร์ เตรียมพร้อม ใครหัวเข่าไม่ดี ระวังด้วยนะฮะ เสียงน้ำตกนะฮะ ไปครับ นี่ฮะระวังทางลื่น กลัวลื่นจริงครับ โอกาสลื่นสูงมาก ค่อยๆ slow motion ไป ก็หวังว่าเล่นๆอยู่ผมจะไม่ตกมานะ เดี๋ยวขากลับนี้ ว่าจะถอดรองเท้าเลยนะครับ โอ้เริ่ม โอ้โห โอ้ โน่นฮะอนาคตของเราอยู่ที่นู่นเป้าหมาย นะฮะเห็นไหมครับ ไปครับ โอ้โห โอ้ แบบแรง อันนี้ใช้มือจับนะครับไม่ได้ใช้ขาต้งขาตั้งอะไรนะ ถึงแล้วครับ เดินประมาณเกือบ ห้านาทีเองนะตอนขึ้นอ่ะตอนลง ตอนขึ้นน่าจะอาจจะคูณสอง นี่ฮะ เดินลงมาถึงแล้วเป็นชายหาด โอ้สุดยอด สุดยอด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  คิดไม่ผิดที่ เอาเก้าอี้ลงมาด้วยนะครับ เพราะว่า เราจะได้มีที่นั่ง เราจะไม่นั่งตามโขดหิน เราสามารถนั่งตรงไหนก็ได้นะครับ ในบรรยากาศผู้คน ก็จะมีที่กั้นไว้นะครับว่าห้ามไปเล่นน้ำตรงนี้ เราพาเดินชมนะครับ โอ้โห ปลาเพียบ เราลองดูนะครับ โอ้โห มาตอดมือเลยครับ มันไม่กล้าเข้ามากิน มันมากินอยู่ มันมากินไปแล้ว เรียบร้อย ในตัวน้ำตกนะครับ ก็จะมีแก่งนะครับลัดเลาะลงไปสามารถเล่นน้ำได้ เราเดินไปดูแก่งกัน อันนี้คืออยู่ล่างๆน้ำตกแล้วนะครับ นะฮะ เป็นแก่ง แล้วก็ไม่มีชื่อ เราก็ลึกลงไปโน่นเลยนะครับโน่น อันนี้จะเป็นรังผึ้งนะครับ ที่อยู่ตามหน้าผา รังผึ้งเยอะมาก เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศณตอนนี้ คนมาเยอะมาก อันนี้คือทางขึ้นเห็นไหมฮะ เส้นเขียวๆนะฮะรั้วเขียวๆทางขึ้น วันนี้วันหยุดนะครับ คนมาเยอะเข้าฟรีด้วยครับวันนี้ ขึ้นไปโน่นเลยครับ ซูมนิดนึง ซูมนิดนึง โน่น สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้นครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดู ร้านค้าสวัสดิการ ใครเหนื่อยก็ขึ้นมาก็มาซื้อกินนะครับ มีทุกอย่าง สปอนเซอร์ ใช่ ส่วนใหญ่ตอนลงจะไม่คิดว่าจะได้กินนะ <laughs> แต่ตอนขึ้นนี่ต้องมาแวะแน่นอน ราคาไม่แพงด้วย มาช่วยอุดหนุนด้วย ครับ สกูตเตอร์ ตอนนี้เรามาที่ทางเข้าแก่งกระเรานะครับ เราขี่สกูตเตอร์มา แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ไปกันครับ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ ใส่รองเท้าเดินนี่แหละครับ น้ำเย็นมาก เราพาเดินสำรวจ อันนี้คือระดับน้ำนะครับ น่าเล่นมาก อยากเล่น ตูดเปียกแน่นอน โอ้ เจอจุดวางของแล้ว เราไปห้อยของก่อนนะครับ อันนี้เป็นต้นน้ำนะครับ ของแก่งกระเดานะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะไหลไปโน่นนะครับ ไหลไปโน่น นะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวเราไปดูผีเสื้อกัน
เฮ้ยผีเสื้อสีเหลือง
โอ้โห น่าจะมีเกลือแร่อยู่ น่าจะมีการมาโรยเกลือไว้นะครับ